ปรากฏการณ์ดาวตรีเทพย้าย จับตาดวงพฤษภาคม สิบสอง ราศีดวงเปลี่ยนครั้งใหญ่ หมอช้างเตือนรับมือ สิบสอง ราศีดวงเปลี่ยนครั้งใหญ่ เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากปรากฏการณ์ดาวตรีเทพย้าย หมอช้างพูดถึงเรื่องปรากฏการณ์ดาวย้ายครั้งใหญ่ในช่วงสงกรานต์ถึงช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พูดถึงดาวสามดวงทำการย้ายพร้อมกันนั่นคือ ดาวพฤหัส ดาวเสาร์และพระราหู เรียกว่า ดาวตรีเทพย้ายพร้อมกัน ส่งผลให้ดวงของทั้ง สิบสอง ราศีมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ราศีเมษ ดวงหลักเมืองเป็นราศีเมษ ซึ่งเป็นราศีแรก เป็นเจ้าภาพดวง เหมาะแก่การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิต ราศีพฤษภ ไม่ค่อยสะเทือนกับพายุของดวงดาวครั้งนี้ แต่ให้เน้นจัดการเรื่องการเงิน ควรบริหารจัดการให้ดี ชาวราศีกรกฎ ควรถอยก่อนในช่วงนี้ รอจังหวะดีๆที่จะเข้ามาหลังเดือนตุลาคมเป็นต้นไป ราศีสิงห์ต้องระวังเรื่องจิตใจและความฟุ้งซ่านในช่วงนี้ แต่จะมีข่าวดีเข้ามาหลังสงกรานต์ ราศีเมถุน ราศีนี้ดวงดีที่สุดในรอบ สิบสอง ปี เด่นทั้งเรื่องงานความรักและโชคลาภ ดวงดีรอบด้าน ราศีกันต้องระวังเรื่องสุขภาพเป็นพิเศษโดยเฉพาะในช่วงสงกรานต์ควรออกกำลังกายเพื่อรับมือกับดาวเสาร์ที่เป็นดาวแห่งความเหนื่อย ราศีตุล กราฟชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ดวงกำลังทะยานพุ่งทะยานขึ้นเรื่อยๆ ราศีพิจิก ระวังเรื่องรายจ่ายก้อนโตที่จะมาแบบไม่คาดคิดให้เตรียมตัวไว้ ราศีธนู ดวงเด่นเรื่องความรักคนโสดมีโอกาสเจอเนื้อคู่ เจอคนถูกใจมาอุปถัมภ์ ราศีมังกร เหมาะกับการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ดวงการเงินจะแข็งแรงขึ้นในอนาคต ราศีกุม ดวงใกล้พ้นเคราะห์แล้วหลังจากที่ผ่านมาหนักหนาสาหัส จากนี้จะเริ่มดีขึ้น ดวงจะแข็งแกร่งขึ้น เพราะราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวกลับมาราศีมีนมีทั้งโชคลาภและทุกขลาภ ควรทำบุญเมื่อได้โชคเข้ามาเพื่อประคองดวง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับคำทำนายของหมอช้างทศพรที่ออกมาทำนายดวง ดวงชะตาของ สิบสอง ราศีที่ในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลง ใครที่ดวงดีก็ขอให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด ใครที่ดวงต้องระวังก็ขอให้ทำบุญทำทานเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรและเสริมโชคชะตาเสริมราศีให้กับตัวเราให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเลขเสริมดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ